สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonstopgame กับผมเอิร์ธนะครับอ่าก็อันนี้ก็เป็นคลิปประจำทุกวันพุธนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับการรีวิวกิจกรรมที่มาที่จะมาในวันศุกร์นี้นะครับ หรือศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ ผมก็ มาดูกันเลยครับ กิจกรรมแรกนะครับ ก็บรรลุเป้าหมายอัญเชิญระดับสูงอ่า กิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ เป็นกิจกรรมใช้กุญแจทองเนาะทีนี้เราก็พอจะเรียงลำดับได้แล้วว่าไหนมาก่อนมาหลังนะครับ ก็จะเป็น เหรียญเงิน กุญแจทอง แล้วก็กุญแจม่วงนะครับผมเนาะก็น่าจะเรียงประมาณนี้นะครับ โดยอาทิตย์นี้เนี่ยมีตัวใหม่มาด้วยกันนะครับ ก็คือเสี่ยวโม่ อ่าตัวนี้นะครับผมเป็นตัวของทางเมคะหรือว่าสายจักรกลนั่นเองนะครับ ก็ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Don and Molly นะครับ อันนี้นะครับผมเดี๋ยวเจาะลึกตัวละครนี้อีกทีในภายหลังนะครับ ก็ เราได้รู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการมาของตัวละครใหม่นะครับ เรารู้ว่า มีสายไบโอมาแล้วตัวแซกแล้วก็มีสายเอเลี่ยน สายยีน แล้วก็สายเมคะมาครบแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือสายเดียวที่ยังไม่มาและคาดว่ามีโอกาสสูงที่จะมาในอนาคตนะครับ นั่นก็คือสาย Mystic นั่นเองครับ ก็ถ้าให้ผมเดานะครับว่าจะเป็น เข้ามาตัวไหนเนาะถ้าดูจาก ความน่าจะเป็นของตัวละครที่มาใหม่ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย มันมักจะมาในตัวละครที่เหมือนกับแบบ มันจะมักไอตัวละครที่มาใหม่ครับ มันมักจะมีพันธะคู่กับตัวละครที่มีพันธะน้อยอยู่แล้วเนาะถ้าดูจากสายเครื่องจักรกลเนี่ย ตัวเนี้ยจะมีพันธะคู่กับตัว ทิกซันตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัว Enigma กับ Trinity เนาะผมว่าตัวใหม่เนี่ยน่าจะมีพันธะคู่กับ ตัว Dracula หรือว่าตัว Ancient One เนี่ยอย่างน้อยตัวใดตัวหนึ่งแน่นอนนะครับ คิดว่าเนาะอันนี้ก็มีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ถ้าเป็นใครถ้าใครเป็นสาย Mystic ก็อย่าพลาดเลยนะครับ รอตัวใหม่ที่จะมาในอนาคตนะครับผม ก็เหตุการณ์บรรลุเป้าหมายชั้นระดับสูง ก็มีทั้ง เสี่ยวโม่แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ทำไมชอบเรียกเสี่ยวโม่นะครับ ก็ Don and Molly นะครับ แล้วก็เป็นตัว ฮีโร่โซเฟเยอร์นะครับ ซึ่งคิดว่าเนี่ยโซเฟเยอร์น่าจะให้มาสองตัวเนาะเพราะว่านี่เป็นกิจกรรมกุญแจทองนะครับเอเลียน Mystic เขาจะให้มาแค่สองตัวนะครับ ต่อมาจิ๊กซอว์และจุดจุดจบนะครับ หลังจากปลดล็อกจิ๊กซอว์ทั้งหมดและวงกลมสี่อัน จะได้รับของรางวัลสูงสุดอ่าอันนี้ผมถ้าจำไม่ผิดเป็นกิจกรรมที่ ตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมที่คล้ายๆกับ กิจกรรมที่แจก skin ของ Hero Killer Queen หรือก็คือตัวนี้นั่นเองครับ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดมันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตรุษจีน จิ๊กซอว์เลเวอร์อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ย้อนวิดีโอคลิปกลับไปดูได้นะครับ ส่วนไอ้กิจกรรมนี้เนี่ยจิ๊กซอว์และจุดจบเนี่ยจะบรรลุเงื่อนไขยังไงอ่ามันก็มีหลากหลายเลยครับ ทั้ง กิจกรรมเอ้ยทั้ง quest มีทั้ง quest มันเป็น quest นะครับ ก็มันมีหลาย quest ให้ทำเลยครับหนึ่ง quest ก็จะปลดล็อกหนึ่งจิ๊กซอว์เนาะ ซึ่งไอ้ quest ที่ทำยากๆเนี่ยน่าจะเป็นได้รับฮีโร่นะครับ แบบได้รับฮีโร่สายนี้สามตัวสายนี้สองตัวหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ ก็เพื่อนๆเนี่ย เริ่มก็เริ่มสะสมจิ๊กซอว์สี่ดาวกันได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้แน่นอนนะครับในกิจกรรมจิ๊กซอว์นี้นะครับ ก็ของรางวัลก็แจกตามนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมสำหรับสายฟรีนะครับ ต่อมาแผนที่ขุมสมบัติครับอ่า ก็ถ้าเพื่อนๆได้ดองของไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็คิดว่า ทำกิจกรรมบรรลุเป้าหมายระดับสูงเนี่ยครบสี่ stage เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเลือกฮีโร่อ่า ไอซ์เบิร์กหรือว่าจะเป็นแพนเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งได้เลยครับ ผมการันตีเลยเลยว่าถ้าเพื่อนๆดองของไว้แล้ว แล้วก็ ซื้อเออแล้วก็ได้แล้วก็จะสามารถได้ กุญแจขุมสมบัตินะครับ หรือ Treasure Key นะครับ อันนี้ไม่รู้ผมมีเก็บไว้ไหมนะครับเป็นกุญแจขุมสมบัตินะครับ สามารถเปิดจนได้ฮีโร่ตัวใดตัวหนึ่งได้เลยนะครับ ในสาย Mecha Bio เนาะแต่ว่าถ้าตัวเป็น Nefty เนี่ยสาย Mystic เนี่ยอาจจะยังไม่ได้นะครับ ต้องซื้อกุญแจเพิ่มเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนขาด Nefty เนี่ยก็ซื้อได้ครับ รวมๆแล้วเนี่ยถ้าผมคำนวณไม่ผิดเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากได้ Mystic หรือเอเลี่ยนเพิ่มด้วยเนี่ยจะต้องเสียประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ทองนะครับ ในการซื้อกุญแจมาเปิดเนาะถ้าเพื่อนๆดวงคนไหนดวงดีนะครับ แล้วก็แบบ มีดวงในการเปิด จิ๊กซอว์ขุมสมบัตินะครับผม ต่อมาการ์ดรายสัปดาห์เฉลิมฉลองอ่าอันนี้ก็มาคล้ายๆ ผมคิดว่าน่าจะ คล้ายกับตอนที่ skin ของ ฮีโร่วิกตอเรียมาครับผม ถ้าคนถ้าคนไหนอยากรู้เนี่ยว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนะอะไรอย่างนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับว่า ถ้าอยากทำกิจกรรมนี้ต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะได้ของอะไรบ้างนะครับผมในกิจกรรมนี้เนาะเพราะว่า skin ของอันเนี้ย ลืมพูดนะครับ skin ของเขาเนี่ยเป็น skill skin ของ ทิกสตันหรือเสือโหยนะครับผมก็เป็น skin บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่าจำเป็นต้องเติมเงินนะครับ ไม่ใช่ skin บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะที่ จะได้มาฟรีหรือเกมจะแจกนะครับผม ต่อมาแผนพัฒนาเท่าถังและเสี่ยวมู่อ่า ก็เป็นแผนพัฒนาปกติแล้วครับ โดยรวมเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนมี เหมือนกับแบบมีสิบดาวที่เป็นสายจักรกลอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถกดปุ่ม Rebirth แล้วก็ ปั้นฮีโร่ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พอครบ cooldown เจ็ดวัน แล้วก็ เอากลับใหม่เอ่อ rebirth อีกรอบนึงก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ แล้วก็ของรางวัลรายวันก็ตามนี้เลยครับ โดยอ่าคราวนี้เนี่ยมีฮีโร่ตัวใหม่มาด้วยนะครับผมนั่นก็คือ ฮีโร่ เท่าถังแล้วก็เสี่ยวโม่ซึ่งเป็นสายจักรกลเนาะเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปรีวิวฮีโร่ตัวนี้เนี่ย อีกทีหนึ่งในวันศุกร์นี้นะครับ ก็ขอบคุณคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ